ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มี พระ สมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญมาให้ช่อง YouTube ได้ชมกันนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จวัดปากน้ำ รุ่นแรก ครับเป็นพระองค์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ พระที่ สำหรับ เด็กๆก็น่าสวมใส่น่าบูชานะครับ องค์เล็กน่ารักดีครับแดงข้างนะครับ เป็นเนื้อข้าวนะครับ เนื้อห้ามวลสารก็จะเป็น แบบมีเม็ดดำๆอยู่ทั่วทั้งองค์พระนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ แบบที่ว่า พุทธคุณ เลิศทางพุทธคุณนะครับ ด้านล่างก็จะไม่ค่อยคมชัดนะครับ พระเนื้อข้าวนะครับเนื้อผง เนื้อข้าวเอามาให้ช่อง YouTube ได้ชมกันได้ศึกษาไปร่วมกันด้วยกันนะครับ นี่ก็มีนี่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จักเสือบชิเล็ก เกอร์นะครับ ถ้าพูดผิดพลาดพังไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ชำนาญนะครับ ก็มีก็เอามาลงให้ท่านชมกันนะครับนี่ครับ เป็นตัวยันด้านล่างนะครับ นี่ครับ พระองค์เล็กๆเท่านิ้วก้อยนะครับ ทาง YouTube ได้ชมกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่อาจารย์นะครับไม่ได้มาชี้ตำหนิเพียงเอามา ลงให้ช่อง YouTube ได้ชมกันนะครับ นี่ครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สม ความปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ